โอ้โหเกมนี้ยังเดือด สวัสดีครับผมคนป่านะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเกมตามเลยวันนี้ก็จัดให้ครับบอกเลยเกมนี้มันมากนะอ่ะเดี๋ยวดูเกมนี้กันเริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับเริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ โอเคเข้ามาก่อนเริ่มเกมครับอันนี้นี่ผมว่าเกมนี้ตึงแน่เลย <laughs> ผมเห็นแม่กับลอเรียวครับใช้พลังแฝงโล่เลยนะอันนี้นี่ไม่เคยเห็นใครใช้มาก่อนเลยนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของพลังแฝงของเรานะครับก็จะเป็นตามหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะเน้นที่ damage นะครับแล้วก็ในส่วนของ rune เนี่ยก็จะเป็นตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ในส่วนของมาลอเนี่ยผมใช้พลังแฝงรวยนะเพราะว่ามันได้ดับแดงไวดีนะครับ เคคิวครับตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้เลนล่างครับโอเมนบวกกับฟอร์เรนอยู่ โหฟอร์เรนนี่เกือบตายเลยเนี่ยอย่างนี้เราต้องเวทป่าแล้วครับ มาครับผม แล้วนี่ป่าแรงจัดเลยครับเนี่ย เอาเฮ้ยฟอร์เรนมาแต่โอเมนไม่ขึ้นมาด้วยโอ้โหตรงนี้โอ้โหนิโคไม่ติดเรียบร้อย
First blood.
ช็อตนี้แอบกำมัดเลยเนี่ย
An ally has been defeated.
และก็ตอนนี้สกอร์เริ่มไหลแล้วนะครับ
An enemy has been defeated.
โอ้และฟิลครับโอ้เยี่ยมเลย แต่ว่าโหเจอใบปีกครับเรียบร้อย
Ally has been defeated.
สกอร์ตอนนี้หนึ่งสามแล้วครับ ตรงนี้กลับเข้ากลางก่อนนะครับขอระเบิดนิดนึง เดินเกมพลาดแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเช็ค buff นิดนึงครับ ตอนนี้นะเขาอยู่ buff แดงนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเร่งฟาร์มเลยนะครับ เราต้องสี่ก่อนที่มังกรจะเกิดนะ เอาให้แวนโอ้โหขึ้นไปสูงใช่ ช็อตนี้นี่ผมบอกเลยกำหมัด
An ally has been defeated.
อ่ะเดี๋ยวฟาร์มไปก่อนครับตรงนี้
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เลนล่างวิวครับ ช็อตนี้สวยอยู่ ก็เดี๋ยวแลก buff กันไปแล้วกันนะครับ เราเอาดาวไปเขาเอามังกรไป
Dragon has been defeated.
โอ้ลิเลียครับมาวุ่นวายกับป่าเราด้วย
Sage Golem.
ตรงนี้เราต้องแลก buff นะครับ
Spawn.
เรามากันตรงกลางให้กัน เฮ้ยซิลไปไหนเพื่อน <laughs> เออยังดีครับกลับทัน <laughs> เดี๋ยวเดินไปช่วยกันครับตรงนี้โซนๆไปก่อน
Attack the enemy. Florentino
ตอนนี้ลิเลียกับไบร์ทอยู่ทางเลนบนนะครับ
Ready. Rally!
แล้วก็ออกมาครับอยู่นี้ครับ
Slayer Lane Tower is under attack.
เห็นสามคนแล้วนะ นาเขาอยู่กลางครับ ถ้านาเขาอยู่กลางเดี๋ยวเราช่วยกลางก่อน ลิเลียขึ้นแล้วนะครับ โอ้นาคอสจ้องๆเราอยู่นะเนี่ย เฮ้ยพุ่งมาด้วย เอ้ยแล้วแวนโอ้โหโดนอีกแล้วโอ้เรียบร้อย
An ally has been defeated.
อ่า เอาไงดีครับเนี่ย ตอนนี้ก็เงินตามอยู่พันหกนะครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ ตอนนี้ผมต้องเล็งตังขึ้นมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมมาเกาะเลน carry กัน เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเลน carry มันให้ตังค์เยอะครับ ตรงนี้คีบเข้านะครับ เดี๋ยวรอเคลียร์พอแมนนะ
Tower is under attack.
โอ้แล้วก็เลนล่างครับ โอ้โหโอเมนี่เสีย ulti นิ้วมานะ เดี๋ยวเอาคีบไปนิดนึงครับ เดี๋ยวต่อตรงกลางด้วย ขอตรงกลางครับนาคอนมา พยายาม skill ที่โดนฮีโร่นะครับ เราจะได้ตังค์ขึ้นมานะ
An ally has been defeated.
โอ้แล้วก็แวนครับ ไปเจอโอมาเข้าครับ เสีย flicker เลย ขึ้นเติมแล้วครับตรงนี้
Dragon Lane Tower
เทคลิปก่อน
attack.
โอ้โหแล้วนี่ ulti ลงอย่างไวแอบ buff มาหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ก็ยังปิดคิวยากๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงนาทีที่ห้านะครับ แล้วก็เสียบ้างบนไปนะ ทีมเขานี่กดดันหนักจัดเลยนะ เริ่มมาปวดป่าแล้วเนี่ย โอ้โอมาครับไปปั่นแวน ตรงนี้คัดไว้ก่อนนะครับ เหลือโอมาละ แต่นี่ใบมาเติมครับโอ้เมมาอีก โอ้โหตรงนี้โอ้โหเรียบร้อย
You have been defeated.
ไม่รอดครับ และนี่ไฟยังไม่จบครับโอ้โหแล้วใบอันตี
Kill.
โอ้สวนยับเลย
Destroyed a tower. Enemy triple kill.
โอ้โหแล้วกลายเป็นหมดวงครับเรียบร้อย
Enemy quad kill.
คอยคิวกับสี่เลย และนี่ทางโอเมนครับรวยสุดในทีมแต่ก็ ตัวมันแพ้เลยฟอร์เรนน่ะ
Tower is under
โอ้เกมนี้ลำบากจัดเลยเนี่ย ผ่านไปหกนาทีครับ เงินตามสี่พัน
Tower is under attack.
เยอะเอาเรื่องเลยนะ ตอนนี้ก็เคลียร์คลิปเลนกลางก่อนครับ นาคอนนี่โดนป่าพันแปดเลยเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปสู้กับฟาเรนดูนะครับสองหนึ่งข้างล่างนะ ตอนนี้เริ่มหวดกันแล้วนะครับ โอ้โหรีบป่าจะแตกก็ไม่แตกครับ เดี๋ยวนิดนึงครับตรงนี้ครับแล้วปาเข้าไปครับโอ้โหขาดนิดเดียวครับ แต่ก็โอเคครับปิดคิวทางฟาเรนไม่ได้ครับ ตอนนี้นี่ลำบากจัดเลยครับการเงินนี่ตามเยอะมากเลย แต่ของเราโชคดีที่ชนะฟอร์เรนได้ครับแล้วก็ตอนนี้ก็เสียบอลบนไปแล้วนะ
Our base tower is under attack.
แล้วตรงกลางนี่มีบวกต่อนะครับ โอ้โหนี่เขามาเพียบเลยเนี่ย ตอนนี้นี่แวนกันสูงมากเลยนะครับเห็นออกมาเอานี่นะ โอ้เห็นสามคนครับฟอร์เรนอยู่เลยล่าง <laughs> แวนไม่ไหวครับแวนต้องวาร์ปมา ตอนนี้เนี่ยเกมต่างๆต้องพยายามหาค่านิดนึงนะครับเราจะกันป้อมเคลียร์คิวเดียวไม่ได้นะ พยายามเล่นสองหนึ่งนะครับปิดเขาได้สักคิวเนี่ยอันนี้คุ้มเลยนะ ตอนนี้คลิปจะเข้านะครับ ไปเคลียร์คลิปก่อน โหนี่เคลียร์แรงจัดเลยเนี่ย ฟาดทีนึงนี่ตัวเล็กตายเลยนะครับ อ๋อแล้วเลนล่างครับโอ้โหมาเพียบเลย ลงไปเติมแล้วครับอย่างนี้ ออกมาออกไปแล้วครับโอ้แต่ออกมาพลาดครับแวนรีฟิกเกอร์ จังหวะมาแล้วครับตรงนี้
An enemy has been defeated.
โดดของเข้าไปครับโอ้โหโดนเต็มครับโอ้โหนั่นแรงจัดเลย ซิลอ้อมาด้วย โอ้โหช็อตนี้ครับพลิกเกมแล้วงี้
An enemy has been defeated.
ด้านขวามีคนนะครับ ตรงนี้ไล่ที่สุดเลยนะครับ ซิลไปเพื่อน โหได้โล่มาสองครับวันนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหไปทางใบไม่ได้ครับ ช็อตนี้บอกเลยโอเมนรวย และก็ตรงนี้นี่ได้เปรียบมาหน่อยนะครับแต่ว่าบุกเคยไปหน่อยครับก็เสียบอมล่างไปนะ คลิปเข้าพอดีนะครับ
Destroyed a tower.
ตอนนี้อีกสามวิมีอันตีนะครับแต่ว่าเลือดเราน้อยนะก็หาจังหวะในการช็อกเอาแล้วกันนะครับ
Your team has
การเงินของเราเนี่ยก็ตามอยู่นะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะก็ถือว่าลดลงมา สองพัน เลยนะครับ ในตอนนี้ดาบแดงมาแล้วครับ โอ้โหแล้วนาคอยเข้าแวนครับ ฝ่ายกันไม่ยั้งครับโอ้โหเรียบร้อยครับแรงจัด damage นี่ขึ้น สองพันแปดร้อย เลยนะครับ และนี่ดูความแรงครับโอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> ชีวิตนี้คุ้มค่าแล้วครับเก็บไปสาม โอเมนี่รอดด้วยนะครับ ตอนนี้เกมก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่าไบร์ทรวยมากครับไบร์ทเงินขึ้น แปดพัน เลยส่วนซิลนี่อยู่ที่ หกพันสามร้อย นะครับ การเงินโดยรวมก็ต่างกันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ แต่นี่ฟอร์เรนครับโอ้ฟอร์เรนครับไปเจอซิลกับแวนครับโอ้โหเลยดูเลือดครับหายวาบเลย วิ่งเคยปิดนิดนึงครับ แต่ช็อกมานี่ครับปาดเข้าไปครับเรียบร้อยครับ
Destroyed a tower. You have defeated
ตอนนี้นี่บอกเลยแรงจัดเลยนะครับ แล้วตรงกลางนี่มีบ่อนะครับแล้วก็เราเลี้ยวตายนะ เอ้ยแล้วเพื่อนเราลงไปเฉยเลย โอ้โหเรียบร้อยครับงี้
An ally has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated.
เอาจริงช็อต นี้นี่ทำผมท้อเลยเนี่ย เพราะว่าเงินทีมเราเนี่ยก็ตามอยู่นะครับ สามพัน เลยนะแล้วก็ไบค์ตอนนี้รวยมากเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ulti ผมก็ไม่มี ด้วย ถ้าหากไบค์กด ulti มาเนี่ยโอ้โหผมว่าเกมหมดทีมอะตะแก
Your tower has been destroyed.
และนี่เลือดไบค์ดูไม่ชัวร์เนี่ยว่าครึ่งหลอดหรือเปล่านะครับ ถ้าหากเขาต่ำกว่าครึ่งหลอดเนี่ยผมป่าแตกเลย ดันเลยล่างคลิปเข้าครับ โอ้โหแล้วเห็นยังชัด
Your tower has been destroyed.
บอกเลยตรงนี้ครับไม่รอดแน่ครับ เรียบร้อยครับฉับเดียวล่วงเลย
Destroyed.
แล้วก็ตอนนี้ทีมเขาอยู่ตรงทุ่งชมฟ้านะครับเรามีเคียวด้วยเดี๋ยวลองไล่ดูแล้วกันนะครับ โอ้จะนาคอยครับโหมาเพียบเลย โอ้โหมาเยอะเกินโอ้โหแตกเลยผม
Enemy has been defeated.
แต่ว่าตรงนี้ครับรอเรียกครับปิดออกมาได้ครับโอ้โหแล้วนาคอยครับ double kill เลย
Ally has been defeated.
นี่ขนาดใบตายยังสู้ไม่ได้เนี่ย แล้วตอนนี้เนี่ยทีมเราเหลือสองคนนะครับก็จะเป็นแวนกับโอเมนนะโอ้นาคอยเข้าครับโอ้โหนาคอยเลือดน้อยครับเล่นต่อ แต่ว่าก็เกือบแตกนะ เกมนี้แวนน่าเล่นเฮลกานะบอกเขาหน่อยนะครับ เอาละครับทีนี้ โหไบค์เข้าครับเรียบร้อย
Ally has been defeated.
โอ้โหไบค์นี่เกิดจัดเลยเนี่ยนี่เขาจะขึ้นดาบแดงด้วยนะครับ ไอเซตพวกธนูใหม่บวกดาบแดงเนี่ยอันนี้ ถ้าหากไม่รวยจริงๆไม่เกิดจริงเนี่ย เล่นไม่ได้นะ เพราะว่ามันแพงมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมหาตังค์ซื้อตัดเลือดก่อน ค่อยๆตีไปนะครับ โอ้เจอฟอนตรงนี้ครับ โอเมนี่คือเขิมจัดเลยนะครับโอ้โหแล้วฟอนเล่นก็มันตีสวยครับตรงนี้ โอ้โอเมนี่เปิดไฟวิ่งก่อนเพื่อนเลย มาครับผมยังไหวครับโซ่ดิเพื่อนโซ่เออเออเออโอ้โหชนะเฉย โอ้แรงจัดเลย เอาแล้วนาคอสมา
An ally has been defeated.
โอ้แวร์มาต่อวันนี้โอ้โหตะโลเข้าไปครับโอ้โหเรียบร้อยครับปิดทางนาคอสไม่ได้ครับเอาละครับเกมไหลเฉยครับตรงนี้
Your team has destroyed a tower.
และทีมเรานี่ ไล่ฟอร์เรนนี่ยันป้อมเลย
Enemy has been defeated.
โอ้ว่าเกิน ตอนนี้เหลือแค่ใบนะครับ โอ้โหอาตีเข้าไปตรงนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ โอเคครับตายหมดครับอีกสิบวิครับนี่น่าจะเกิดครับรีบเลยผม
Defeated.
ตรงนี้ก็แทงป้อมเลยนะครับ
Team has destroyed a tower.
ลิเลียเกิดแล้วตรงนี้ โอ้ลิเลียครับเบิร์ดไม่แตกครับ เรียบร้อยแล้วจบเกมครับ โอ้เกมนี้นี่มันจัดเลยเนี่ย สรุปอ่าพลังแฝงของ ลอเรียวไม่น่าจะ work นะ ลอเรียวนี้เขาตายรัวๆเลยนะ เกมนี้ก็เป็นเกมไป rank คอนเจ็ดสิบห้าดาวไปเจ็ดสิบหกดาวนะครับ อันนี้นี่ลอเรียวเขาน่าจะมา test พลังแฝงนะ แต่มา test ใน rank ดาวสูงไปหรือเปล่าครับ เดี๋ยวในส่วนของไอเทมนะครับเดี๋ยวดูกันท้ายคลิปนะครับ เกมนี้ก็ kill ไปเก้าครับไตห้า assist ห้าครับ โอ้ damage สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ และก็ในส่วนของไอเทมชุดสุดท้ายนะครับที่ยังขึ้นไม่เสร็จครับก็จะใช้เป็นดาบม่วงนะครับก็จะได้ผลของกัดดีไวนะครับแล้วก็ได้กันเวทขึ้นมาด้วยนะครับประมาณนั้น เอาจริงพอขึ้นดาบแดงเสร็จแล้วตามด้วยเขียวอันนี้ดีมากนะ <laughs> อย่างเจ๋งเลยนะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.